ชีวิตของเราบุญนั่นแหละที่ทําให้เราได้มีโอกาสได้มีแต่ละวันละวันที่เราได้ลืมตาขึ้นมาบนโลกอีกครั้งหรือคือบุญคือบุญละบุญที่เราได้มีเพื่อนมีผมมีกระยาบุญที่เราได้ประสบพบเห็นมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องบุญทั้งหลายที่เราให้เรามีูมมีกินได้มาถึงขนาดนี้นี่คือบุญดังนั้นเราต้องเพิ่มบุญเราจะเป็นเครื่องที่จะปอยต่อชะตาชีวิต เป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่องอำานวยความดีความงามที่เกิดขึ้นเราเรียบสร้างมุบงนบารมีคนท่านบอกก็เป็นเรื่องเป็นแนวเป็นทางให้เราไม่กลับเราอย่าไปคิดอะไรมากอะไรที่ทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านบอกมามันก็เป็นเรื่องเป็นแนวทางนะให้ไปจับนั้นหลวงรุ่งแนะนําอยู่นี่ก็เป็นแนวทางหมอให้ยายกินเราไม่กินก็สป็แค่แต่คนไข้นะทีนี้ จเราเนี่ยก็คืออย่าไปทําความไม่ตกกัวงวลให้มันมากได้ยินอันนี้ก่อคิดอะไรกิดอันนั้นก่อคิดมันจะไปเก็บไปคิดทุกอย่างนั้นไม่ได้สิ่งทั้งหลายทั้งมวลด้วยการเห็นการรู้การเห็นการได้ยินได้ฟังมันก็เป็นเรื่อ,องปกติธรรมชาติของมนรรมุษย์เราที่ต้องมีการสื่อสารรับรู้แต่เราจะเก็บไปคิดเพื่อให้เกิดการสังสมความหมกมุ่นความ ต้องถึงรุ่งจ่านันอารมณ์ที่มันไม่พึงประสงค์งไม่ได้แม้แต่น้ำเรากินอยู่มันยังคลองใจเราก็ให้คลองหูมีไว้ให้ฟังตามีไว้ให้ดูจมูกมีไว้ตรกลิ่นปากไว้ดดวดดวสิ้นรสายมีการสัมผัสแต่สิ่งที่คลองสิ่งเหล่านี้นั้นคือใจคือใจตรวนั้นเป็นเครื่องคลองคลองในสิ่งที่มันที่จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สําหรับร่างกายสาหรับจิตใจ อาหารเราก็ยังเลือกกินแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เครื mm hmm. ่องมุ่งหงม mm hmm. สิ่งไหน,นสิ่งที่สวยงามเราก็ยังแสวงหามาประดับประดา mm hmm. เราต้องสแสวงหาสิ่งที่มันดีสําหรับใจเ mm hmm. นี่ยให้สัมผัส mm hmm. เราอย่าไปแสวงหาตั้งแต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องลบวันจิตใจไม่ได mm hmm. เเ้เราต้องรู้จักแยกแยะเราต้องรู้จักมีสติคือความรู้ตัว ในส่วนไหนที่ควรที่จะคิดที่จะก็พิจารณาด้วยเห็นด้วยผลของมันท่านบอกว่าไม่ดีเราทําให้มันดีมันทําได้แต่เรายังมีลมหายใจอยู่เราทําดีสัปช่วงนั้นได้ท่านบอกว่าไม่ดีเร,ดดเรายิงงาย่งด,ด,ดงีตัวเองขึ้นมาให้ดีท่านบอกว่ามันจะสอบไม่ได้เรายิ่งไถ่ยันขึ้นมานานเลยคือสิ่งที่เป็นความจริงน,นะให้คิดอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าวิตกตบกัข้างวนสมัรมันเป็นเหมือนท่านพูดไมด่นู่นี่นั่นอย่าไปคิด เราเปลี่ยนเป็นตัวเองตัวของตัวเป็นตัวของเรามีชั่วที่ขึ้นอยู่ที่ตัวทำสุงต่ำอยู่ที่ทำตัวไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีใครมาสามารถทําให้เราดีเราชั่วได้เราสูงเราจับได้ไม่มีคนเราไม่ได้ดีเพราะคนแตและเสริรไม่ได้ไม่ได้ชั่วเพราะคนติดมันอยู่ที่การกระทำ ผอยางให้เกิดที่การกระทําให้ดีที่การกระทําการกระทํานั้นแหละแล้วผมก็มันปรากฏขึ้นมานั้นแหละคือสิ่งที่เป็นผลรับรองของก,การกระทำทั้งหลายพอให้เรานําไปคิดไปพิจรารณานะอย่าไปจะมีตกกังวลอะไรกับมันให้มากทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถึงวาระกรรมของใครของมันทาปลาไว้ก็ไม่ถ้าโลกเป็นไปตามยถากรรมการกรรมนั้นคือการกระทำนี้ ทำดีำสําหบก็คือการกําหนดกระจายชีวิตของมนุษย์ิ่งลหลายๆง่วดที่ผูบว่าการท่านทําให้เป็นแนวทางเป็นการเสริมกาลังจิตกําลังใจไม่ใช่สิ่งที่ทําให้เกิดขึ้นได้หรือชั่วได้ร้อยเปอซ็นเอาการกระทํามาเป็นเป็นอย่างเอานี้หน,น,น,นี้คือแนวทางนะให้ท่านิดอย่ากนีมีรูปนะไมรต้องไปโกรธลงพู้วาการทําให้หมดแล้วผูรูงทําให้หมดแล้วด,ดีหมดแล้ว ดีหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรเป็นเรื่องกังวลนะในเรื่องนี้อย่างกังวลตรงไปรักษาตัวเองรักษาใจตัวเองรักษากายร่างกายสังขารจิตใจตัวเองให้ดีก็พอแล้วมันจะดีเชื่องกูนะครับขอให้นําไปพิจารณาอย่างนี้เอาละเนาะครับอืเขาต้องตังไทยท้าเวสุวรรณกับไทยน้ำมนต์ที่เราไปทำอยู่ห้องนะที่ว่าแล้วรู้วาจะให้